คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม พบกับคนล่าภัย Channel อีกแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ออกนอกสถานที่คือเก่านะครับ สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาพบนะครับ สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นมักเกิดนำตามท้องไร่ท้องนานะครับ หรือว่าเกิดนำตามคันนาเนาะพี่น้องนะครับ นั่นก็คือนะครับ ต้นเอี้ยงหมายนาเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นสิมักเกิดหลายนะครับนำนานะครับ พี่น้องนะครับ ต้นเอี้ยงหมายนานะครับ ส่วนมากคนก็สิตัดถิ่มเนาะพี่น้องนะครับ สำหรับคนที่บ่รู้ว่าสรรพคุณนะครับ หรือว่าประโยชน์ของเพิ่นก็มีคือกันนะครับ พี่น้องนะครับ อย่ามองข้ามเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนแท้ๆ พี่น้องนะครับ เพิ่นก็เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับ เอี้ยงหมายนาครับผม ครับ ก่อนที่ไปฟังสรรพคุณหรือว่าประโยชน์ของเพิ่นนะครับ ก็ขอฝากเตือนไว้อีกคือเก่านะครับ สมุนไพรทุกตัวนะครับ เพิ่นก็ล้วนให้คุณแล้วก็มีโทษเด้อพี่น้องนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลนะครับ หรือว่าสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับ หรือว่าเภสัชกรไทยนะครับ หรือว่าแพทย์แผนโบราณเด้อพี่น้องนะครับ ก่อนใช้ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ ครับ ลักษณะของเอี้ยงหมายนานะครับ เพิ่นมีถิ่นกำเนิดนะครับ ในอินเดียนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไปจนถึงเกาะนิวกินีเนาะพี่น้องนะครับ เพิ่นมีเหง้าอยู่ใต้ดินนะครับ มักขึ้นเป็นกอๆ เด้อนะครับ มีความสูงประมาณนะครับ 1 ถึง 3 เมตรเด้อพี่น้องนะครับ ไม่แตกกิ่งนะครับ ลำต้นกลมนะครับ ฉ่ำน้ำเนาะพี่น้องนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ครับ ประโยชน์หรือว่าสรรพคุณของเพิ่นก็หลากหลายเลยพี่น้องนะครับ สรรพคุณของเอี้ยงหมายนานะครับ ชาวม้งนะครับ จะใช้เหง้าใต้ดินนะครับนำมาต้มนะครับ เพื่อเป็นน้ำดื่มนะครับ รักษาโรคความดันโลหิตต่ำเด้อพี่น้องนะครับ อาการหน้าซีดนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินเด้อพี่น้องครับ แล้วก็ชาวไทยใหญ่นะครับ เพิ่นสินำรากนะครับ มาดองกับเหล้านะครับ ดื่มเป็นยาบำรุงกำลังเด้อพี่น้องครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับ เป็นยาบำรุงกำลังนะครับ แก้ตัวเหลืองนะครับ แก้อาการอ่อนเพลียต่างๆนะครับบ่มีเรี่ยวแรงนะครับ เพิ่นสินำมาต้มกินเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับเป็นยา เพิ่นยังเป็นมีสารนะครับต่อต้าน โรคมะเร็งเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนลำต้นของเพิ่นนะครับนำมาซอยต้มกินเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ เหง้าของเพิ่นนะครับ เหง้าของเอี้ยงหมายนานะครับ เป็นยาแก้ซางเด็กน้อยเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ลำต้นนะครับนำมาย่างไฟนะครับ คั้นเอาแต่น้ำนะครับ มาหยอดหูนะครับ แก้อาการหูหนวกหูอื้อหูตึงเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รักษานะครับหูเป็นหนองนะครับ ส่วนใบของเพิ่นนะครับนำมาบดแล้วก็เอาแต่น้ำนะครับแล้วเอาน้ำหยอดเข้าไปในหูนะครับ พี่น้อง แล้วก็ส่วนใบของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณแก้ไข้หวัดต่างๆนะครับ หรือว่า พวกติดเชื้อนะครับไวรัสต่างๆนะครับ เพิ่นสิแก้ได้นะครับส่วนใบนะครับ เอามาต้มกินเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รากนะครับใช้เป็นยาแก้ไข้หวัดนะครับ ไข้ตัวร้อนนะพี่น้องนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ มีรสขมเมานะครับ มีสรรพคุณนะครับซอยแก้อาการ ไอเรื้อรังนะครับ หรือว่าไอแบบไอหนักเนาะพี่น้องนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับ แล้วก็ซอย ขับเสมหะนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับ แล้วก็ นำมาซอยนะครับ ตากแห้งนะครับ ส่วนใบของเพิ่นเด้อนะครับ ตากแห้งแล้วก็ นำมานะครับ ม้วนสูบเป็นคือจั่งบุหรี่ก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับ รักษาริดสีดวงจมูกนะครับ พี่น้องนะครับ ส่วนใบของเพิ่นนะครับ แล้วก็ต้นนะครับ ตลอดถึงรากของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณนะครับ เป็นยาซอยบำบัดนะครับ อาการบวม อาการปวดอักเสบนะครับ หรือว่าอาการ โรคกระเพาะเนาะพี่น้องนะครับถ่ายเป็นเลือดนะครับ กิน ของแสลงนะครับ แล้วมีอาการปวดนะครับ แล้วก็ออกทางทวารนะครับ ต้นตลอดถึงรากของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินนะครับ พี่น้องนะครับเพิ่นสิซอยยับยั้งได้ดีนะครับ แล้วก็น้ำนะครับคั้นจากลำต้นของเพิ่นนะครับใช้เป็นยาแก้โรคท้องบิดท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ซอยอาการนะครับท้องผูนะครับเป็นประจำนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับ แล้วก็ซอยในการย่อยอาหารเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ นำมาพอกบริเวณสะดือนะครับ เป็นยารักษาโรคท้องมานนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ แล้วก็เหง้าของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับ เป็นยาสมานแผล ภายในนะครับ พี่น้องนะครับได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ส่วนเหง้านะครับ มีสรรพคุณเป็นยาถ่ายเด้อพี่น้องนะครับ ยาขับพยาธินะครับ ยาฆ่าพยาธินะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ นำมาคั้น เอาแต่น้ำเด้อพี่น้องครับ เพิ่นสิมีฤทธิ์นะครับ เป็นยาถ่ายอย่างรุนแรงนะครับ คั้นจากเหง้าสดเด้อพี่น้องครับ แล้วก็รากนะครับมีสรรพคุณนะครับ ต้าน พยาธินะครับขับพยาธิได้ดีนะครับ ส่วนรากของเพิ่นนะครับ แล้วก็ส่วนเหง้านะครับ เพิ่นสิมีรสขมเมานะครับ มีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะเด้อครับ ขับปัสสาวะได้ดีนะครับ สำหรับผู้ใดที่เยี่ยวขัดนะครับ เยี่ยวบ่ค่อยออกนะครับพี่น้องนะครับ เอาส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับมาต้มกินเด้อนะครับ แล้วก็ใส่ลำต้นของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ กินน้ำนะครับ เป็นยาขับปัสสาวะนะครับ แก้อาการโรคกระเพาะนะครับ หรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นสิยาเป็นยานะครับ ขับนิ่วได้ดีพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็แก้โรคติดเชื้อนะครับ ในทางเดินปัสสาวะนะครับ ส่วนเหง้าเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็คั้นน้ำจากเหง้าสดนะครับ เป็นยารักษาริดสีดวงทวารนะครับพี่น้องนะครับ แก้อาการบวมน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่นยังมีสารนะครับ ยับยั้งนะครับ พิษงูนะครับ ต่างๆ ได้ดีเยี่ยมพร้อมเด้อพี่น้องนะครับ นำส่วนเหง้าส่วนรากนะครับ นำมาบดแล้วก็เอาแต่น้ำนะครับ แล้วเอาไปทาบริเวณที่ถูกพวกสัตว์มีพิษกัดเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นสิยับยั้งนะครับ เชื้อบ่ให้ลุกลามได้ดีเยี่ยมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รักษาโรคผิวหนังได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับ ครับ นี่ก็คือสรรพคุณนะครับ หรือว่าประโยชน์ของเอี้ยงหมายนานะครับ แล้วก็เพิ่นยังรักษานะครับ แก้อาการหนองในของท่านชายได้ดีเด้อพี่น้องนะครับ แก้อักเสบแก้บวมนะครับ นำเหง้าเพิ่นมาต้มนะครับ เอาแต่น้ำเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่ล้างนะครับ หรือใส่ตำพอกบริเวณที่เป็นเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นสิซ่อยได้ดีเยี่ยมนะครับ ครับ นี่ก็คือสรรพคุณนะครับ หรือว่าประโยชน์ของเพิ่นนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ก็โปรดใช้นะครับ อย่างมีสติเด้อพี่น้องนะครับ สมุนไพรทุกตัวล้วนให้คุณแล้วก็มีโทษนะครับ โปรดศึกษาดีๆ ก่อนใช้ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ ครับ ถ้าหากคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กับกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนล่าภัย Channel นะครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์คนล่าภัย Channel เด้อพี่น้องนะครับ สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขสมหวังนะครับ ออกไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทำธุรกิจทำการงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมนะครับ สวัสดีครับ